สอนวิธีขึ้นสถานะกับแฟนของเราบน Facebook ทำยังไงตามไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกๆคนก็มาพบกันเช่นเคย และในคลิปนี้ก็จะพาทุกๆคนมาดูวิธีการขึ้นสถานะกับแฟนของเราบน Facebook นะครับทุกคนสำหรับใครที่ต้องการอยากจะขึ้นสถานะกับแฟนเนาะอยากคบแบบเปิดเผยนะครับทุกคนเราสามารถขึ้นสถานะกับแฟนของเราได้เนาะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายนะครับทุกคนจะต้องยินยอมเนาะจึงจะสามารถขึ้นสถานะด้วยกันได้นะครับทุกคนจะมีวิธีการทำยังไงบ้างและมีขั้นตอนไหนบ้างเราไปดูกันเลย และขั้นตอนแรกให้เรากดเข้ามาที่ Facebook ของเรา ให้เรากดเข้ามาที่ Facebook และในเมื่อเรากดเข้ามาที่ Facebook แล้วนะครับทุกคนซึ่งเราต้องการอยากจะไปขึ้นสถานะกับแฟนของเราเนาะให้เรากดไปที่จุดสามขีดด้านบน และในเมื่อเรากดเข้ามาที่จุดสามขีดด้านบนแล้วให้เรากดมาที่ดูรูปโปรไฟล์ของเรานะครับทุกคน แล้วให้เรากดไปที่จุดสามขีดนะครับทุกคนให้เรากดเข้ามาที่จุดสามขีด แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับทุกคนและขั้นตอนต่อไปให้เรากดไปที่แก้ไขโปรไฟล์ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับทุกคน ให้เราเลื่อนลงมาแล้วให้เรากดไปที่คำว่าสถานะความสัมพันธ์ ให้เรากดเข้าไปที่สถานะความสัมพันธ์ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับทุกคน แล้วให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มสถานะความสัมพันธ์ แล้วมันก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับทุกคน และขั้นตอนต่อไปเนาะให้เรามาเลือกไปที่คำว่า สาธารณะนะครับทุกคน ให้เราเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะครับทุกคน แล้วให้เรากดไปที่ สถานะความสัมพันธ์ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับทุกคน และขั้นตอนต่อไปเลยเนาะเราจะขึ้นสถานะกับแฟนกับแฟนของเรานะครับทุกคน ก็ให้เรากดไปที่คำว่ามีแฟนแล้ว แล้วให้เรากดไปที่คำว่าคู่รัก แล้วก็ให้เราพิมพ์ค้นหาชื่อแฟนของเรานะครับทุกคน เราก็ทำการพิมพ์ค้นหาชื่อแฟนของเราเลยเนาะอ่ะจะยกตัวอย่างนะครับทุกคน เราก็พิมพ์เลยเนาะ และนี่เมื่อเราเจอชื่อแฟนของเราแล้วนะครับทุกคน ก็ให้เรากดไปที่ Facebook ของแฟนของเราเลยนะครับทุกคน และในเมื่อเรากดไปที่ชื่อแฟนของเราเนาะ ก็ให้เรามาตั้งตั้งปีก่อนนะครับทุกคน ว่าเราคบกันปีไหนนะครับทุกคน เราก็ตั้งได้เลยเนาะ ปีที่เราคบกันนะครับทุกคน เราก็สามารถเลือกนะครับทุกคน แล้วให้เรากดตกลง แล้วให้เรากดตั้งเดือนนะครับทุกคน ว่าเราคบกันเดือนไหนเนาะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับทุกคน แล้วให้เรากดตกลง แล้วให้เรากดวันนะครับทุกคน วันที่เราคบกับแฟนของเรานะครับทุกคน วันที่เท่าไหร่เนาะ เราก็ตั้งไปนะครับทุกคน แล้วให้เรากดตกลง และขั้นตอนต่อไปเลยนะครับทุกคน ในเมื่อเราตั้งสำเร็จแล้วเนาะ ก็ให้เรากดไปที่บันทึก แล้วมันก็จะทำการบันทึกให้เรานะครับทุกคน ถ้าเราต้องการอยากจะแชร์เนาะ ก็ให้เรากดไปที่คำว่าแชร์ได้เลยนะครับทุกคน ก็ให้เรากดไปที่แชร์ แล้วให้เรากดไปที่บันทึกอีกครั้งหนึ่ง และขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคน เราก็แค่รอให้แฟนของเรากดยืนยันอีกทีเนาะ ถ้าหากแฟนของเรากดยืนยันอีกที มันก็จะทำการขึ้นสถานะกับแฟนของเราเป็นที่สำเร็จนะครับทุกคน มันก็จะแชร์ลง Facebook นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน วิธีการขึ้นสถานะกับแฟนของเรา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า